มีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้องเพิ่นเอาโคโลคิเลแล่นบึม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 พี่น้องเอ้ยได้สามตัวแต่ว่าตัวหนึ่งขี้แตกครับพี่น้อง
ต้องนบต้องไหวติบ่ปุ๋ย
ตึ้งนบตึ้งวายไปรุ่นว่านี่เอาขึ้นมาเบิ่งคักๆกันนี่โอ้คือไวแต่
<laughs> ย่าน ใหญ่อยู่
เอามาเบิ่งคักๆเบิ่งกันให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะจิปรม
เออกันมือ
พี่น้องเอาแล้วครับบัดนี้สิกวนบ่เนาะสี่บ่เด้อโอ้ยเนาะหัวที่นั่น
สามสามโอ้สี่สี่ ไอ้ปุ้ยเห็นแต่หัวจิโปม จิโปมคือหมูหลันวะ จิโปมปีก
โอ้ตัว
ตัวแม่พอ
สวัสดีครับสวัสดีตอนสีเที่ยงๆครับพี่น้อง บัดนี้ครับพาพี่พี่น้องครับเยอะใหญ่สุขุสุขคนเด้อพี่น้องครับมาสองสาวเหมือนเดิมครับสาวที่สามสาวที่สี่ครับบ่ได้มาลงน้ำนั่นละแม่นตามทางพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้าแม่น้องวันศินิสานมาน้องหน่อยจ้ะ ลงน้ำโขงแล้ว ต้องน้ำโขงเนาะ ตามอยู่ใส่บ่ เรียนน้ำตาม สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
มื้อนี้ครับพาพี่พ่อน้องครับมาหาคนจีปรมจีปรมเด้อพี่น้องเอ้ยหรือว่าทางบ้านก็เอิ้นบ่คือกันครับนี่แหละขวยมันครับพี่น้องมื้อนี้มีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้องเพิ่นเอาโคโลคิเลแล่นบึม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 พี่น้องเอ้ยได้สามตัวแต่ว่าตัวหนึ่งขี้แตกครับพี่น้อง
จบก็สวย
เท่านั้นเว้อเอาลองเบิ่งครับสิได้ตัวน้อยตัวใหญ่ครับสิมานบ่มานสิโศกบ่โศกครับมื้อนี้ขึ้นมาเบิ่งเลาะหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยป๊าดขวยจีปรมแล้วมาอุบาทอุปโลแต่พี่น้องขาวจากภาคอยู่พี่น้อง
ตัวนี้คือเลิกแต่บ่
เอานี่ล่ะหน้าโคกแม่มันสินครับ
หน้าแมวมันจ้ะ หาหน้าโขก
หมายอุดมสมบูรณ์บัดนี้ขอ
หน้าอีหลีแหละมันโขก
อันอุดมสมบูรณ์ปานนี้แถวนี้ขอมาแย่ซะเพียงนี่แหม
ไปขอหยัง
จิ
ขอหยัง
ขอหน้าเล่านี่แหล้ว
ขอเขาโลด
เนี่ย
ไม่ยากดอก
ขอหน้าแม่เฒ่าใส่ละขี้โป้มก่อนสิได้เห็นขอหน้าเอาเบิ่งขี้โป้มก่อนพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวบ่ให้เบิ่งซ้ำ นี่นะครับ
หา
ลักษณะของตัวของมันครับมีปีกและมีขาเด้อพี่น้องเด้อ นี่บินได้พร้อมครับ
มีปีกตัวหนึ่งแล้ว
ตัวใหญ่คักตัวใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย หาเบิ่งกันเรื่อยๆครับเบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องครับประกอบอาหารก็เฮ็ดได้ส่วนสุอย่างครับแกงนอใส่นอไม่สมก็แซ่บครับ
ยังน้อย ยังน้อยหยัง
แกงนอไม่สมพี่แม่นหมดเด้ซ้ำเจ้าสิย่างเลาะให้หยังพี่เด้
อันมันตัวแม่บ้าปุ้ย
เอาบ่อันสวเจ้าอย่าไปกวนตัว อันที่อันสวบ่ต้องไปกวนมันเพราะว่า
มันตัว
มันออกไปแล้วมันไปหาตัวแม่
มันตัวสองอัน นั่นพ่อว่าเอา นี่สิตัวเขาบ่ตัวพี่น้อง
รุ่นพี่น้องสิตัวเฮาบ่ตัว
ตัวเขามาตัวมาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้อง
ไปแล้วพอรูดไปแล้วครับพี่น้อง
ไข่เนี่ยแมันหมู่เล่นน้ำพุ่นละเนาะ
ใครอย่างได
นั่นน่ะฮอดแล้วบ่ปุ้ย
เคยรุ่นว่าถึงนบถึง
บ่ตัวดิ ต้องนบต้องไหวติบ่ปุ้ย
ถึงนบถึงไหวไปรุ่นว่า
<laughs> ย่านน้ำ
ก็ว่าบักเสียขึ้นเลียน้ำเลียโยนโอ้ยกูถึงนบถึงไหวปานนั้นไปรุ่นว่าบ่เคยลงน้ำโขงจักเที่ย
บ่เคยลงน้ำโขงโอ้ย
ปักลงไป
บ่อยากให้บ่เสียขึ้นน้ำ
แม่นมันขึ้นนั่นเลียแห้งแล้วว่ะเลียโยกแล้วว่ะโอ้โอ้โอ้แล้วว่ะ มัน
นบไปเดี๋ยว
แม่นชูชีพ10ชั้นเราก็บ่ดีใจเด้ น้ำหยังน้ำโขงแม้แต่น้ำในโอ่งก็ย้านอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ประตูจักรยานสีชมพูผู้ใดก็จอดอยู่ห่มกรุงพุ่น พุ่น บู๊ยบ่เข้ากับหน้าตาเลยว่าสีจักรยานเล่าแหม <laughs> สีชมพู หารุ่นอีกครับพี่น้องมื้อนี้สิหมานเอาหมานสิได้บ่ได้ครับที่โศกเฮ้อ
นี่ยัง
เอ้าว่ามันถือตัวมันแล้วจะได้เสียมหน่อยเพชรฆาตดีแท้ว่า
เสียมหน่อยแม่เฒ่านั่นละ
พี่โอ้ถ้าพ่อมันแล้วแหม เห็นเอา นั่นดิเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย
เห็นแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นหยังนั่น
จิโปรมจิโปรม นี่เอาขึ้นมาเบิ่งคักๆกันนี่โว้คือไวแต่พี่น้องเอา เอา เอามายังอีก
เฮ้ย
เออ
ตัวใหญ่อยู่
เอามาเบิ่งคักๆเบิ่งกันให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะจิโปรม
เออกันมือ
นี่พี่น้องจิโปรมจิโปรม
บ่เป็นหยังบ่เจ็บ
อ่ะรอเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องที่โศกสิมานสิได้หลายบ่พอได้ไปแกงใส่หน่อไม้บ่พี่น้องพอได้ไปแกงใส่เห็ดเผาะบ่เพิ่นว่าเอาแซ่บๆเลยพี่น้องมันๆเลยพี่น้องมันธรรมดาครับโลนึงก็หลายบาทเหมือนกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อีโปมเพิ่นขายตัวละ2
แม่น
บาท
ปุ่นแล้ว
อันนี้แมงกินูนเด้นี่
ใส่ บ่แม่นจิโปมเราให้มันออกแล้ว
กินูน
เอาให้มันออกถ้าเบิ่งกี่หยังก็เด้
นี่ยังกระทะเบิ่ง
แม่น ผู้บักบกมาพี่น้องเอ้ย จะไปพา
นี่ล่ะเฮามาพา
ขัวกินกับข้าวแซ่บแต่คิดพ้อแต่มีตู้แล้วมาเก็บบักบก
นั่นน่ะ
ใส่
เสียข่อยอ่ะกินูน
โอ้ยแม่กินูนอีหลีที่นี่
กินูน
นั่นกินูนตัวบักใหญ่เลย โคโลอยู่ปะโถ
ยังสิหลายตัวอยู่
คือแม่นแท้วะ
เยอะโต
ตัวอันหมูแดงๆใหญ่ๆแหม นั่นเด้อสองตัวพี่น้องเอ้ยโอ้โห
ว่านั่นน่ะ นี่กล้วยหนึ่ง
ใส่ที่โอ้โหเอาแล้วครับบัดนี้ มีหูลงไปอีกด้วยนะมีหูลงไปอีกพี่น้อง
มีอยู่
นี่ว้ามีอีกแล้วมีอีกแล้ว
อีก สาม
โอ้โห ตัวบักใหญ่เลยสามตัวพ่อปนครับ
สาม เดี๋ยว
แม่นมีอีกวะมีอีกวะมีอีกวะ มีอีกวะ
มันเป็นลมๆอยู่ไอ้ปุ้ย
ที่หาเลาะมึงอีก แน่ หาเปิดไฟพี่น้องมึงจังน้อยครับมีอีกวะ
บ่ สามเท่านั้นล่ะ
โอ้โอเค เอาไปเบิ่งอสมก็หาแม่กินนู่นได้บาทนี่
นี่กล้วยหนึ่งกล้วยใหม่ๆ
โอเคเอาไปเบิ่งละครับทางนี้ครับพี่น้องมานี่
โอ้ยสองตัว
แน่จังซั่นแล้ว
สองตัวพุ่นน่ะ
โอ้มันจะซื้อมาหมานแต่ที่นี่ป้ามากินนู่นใครครับพี่น้อง
พุ่นน่ะเฮ้ย เฮ้ยใครพร้อม้โอ้สามสามสาม
โอ เคยเอ้ยได้ เอาแล้วครับบัดนี้สิกวนบ่เนาะสี่บ่เด้อโอ้ยหัวตีนั่นโอ้
สามสามโอ้สี่สี่ หัว
ยอ้าปาก
เนี่ยพี่น้อง
ขึ้นก็ว่ามันสร้างกอกขลาดหัวเอ้ยหาแล้วแน่ๆๆโอ้โหคือโซคือหมานนะว่าพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย โอ้ยหาพี่น้องหา หา เฮ้ย เฮ้ยหาพี่น้องหา
เอามีอีกวะมีอีกวะ
บ่หมดแล้ว
เอาเสากดซะหน่อยกี่โปมบ่หาคนมากินนู่นใส่เปียงเฮาตัวใหญ่ปานนี้
หมดแล้วคือหมดแล้วคือ นี่ขวยหนึ่ง สองขวยจังพอขวยหนึ่งขวยหนึ่ง
เออ
หาโต
นี่เดี๋ยวเอาสมอพ่อควายนึงแล้ว นี่
อีกขวยหนึ่งแล้วขวย
เอาละครับบ่หัวซ่าหัวจีโปมพี่น้องเอ้ย
จะมาหูไปอยู่ทางคุณมันกินไปใส่
นางแก่ไปเด้อหมดแดงหลายเด้อ
บ่ ยันหมดยอง
เอามีอีกวะมีอีกวะนั่นเดี๋ยวเบาลงไปแล้ว
บ่เห็น
เบาลงไปแล้ว
นี่ล่ะ
นั่นเดี๋ยวเบาแล้วเฮ็ดโตแล้วเฮ็ดโตแล้ว
นี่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 
นี่
นี่นี่นี่โอ้ยพี่น้องตัวงามคัก
พี่น้องพี่น้อง หนึ่งโอ้ตัวใหญ่คัก
อุ้ยน่ะหนึ่ง
โต
มันตัวแล้ว
หมดแดงยองพี่น้องเอ้ย เอา
นี่ควายหน่อยตัวบ้าปุ๋ยมีตัวเดียวคือ
พี่ เอาตัวเดียวก็ตัวเดียวนั่นละแต่ว่าอยู่บ่ได้ย่างแก็บเด้อหมดแดงหลาย
เมียน เอา ผมเกิน
เอา ทนบ่ไหวทนบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ยเห็นผู้หนึงได้ก็นำบ่แมงจีนูนคือกันละเว้ย ฝ่ามาเด้อไอ้กิจ
ตัวใหญ่ไหม
เห็ดพอกำลังระบาดแห้งฝ่ามาเด้อ เย่เย่ก็ไปเก็บเห็ดเด้ออยู่ว่าจิหาอดเอาเล่นน้ำซะเกิน หา
โอ้ไปเล่นน้ำก็ไป
เห็นบ่ทางนั้น
บ่เห็นบ่มี
โอ้เสียงแม่งจักจันห้องครับพี่น้อง
ขวยจิปมจิแบบ
กินนู่นให้กี่โปมดึกเข้าไปว่าหั่นนี่
จิปมไปกินนู่น
เจ้ ประตูคือก้นใส่โค้งดีแท้
ที่มันจิปมอีก มันอีหยัง
เอามันคักๆโลดหน้าเจ้าของดอก
ผมไปอีแม่สิดา
โคกบกตัวนี้คือตัวใหญ่แท้ ซอยเห็นหยังได้บ่เนาะโคกบกนี่
แต่แนวอยากได้เนาะมา
เอา
แม่เฒ่าก็ได้
สากมากก็อยากได้แล้วเนาะฮะ
เฮ้ย
เพื่อจะไปเบิ่งหอนอกไม้พุ่นแหล้ว แม่น
แต่แนวสิเอา
บ่ได้อีหลีแบกเสาที่หน้าห้างเก่าเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> แม่น
จักแม่นยัง
นี่ตัวหนึ่งมาเบิ่งเอิ้นหูหนึ่งพี่น้องเอ้ย พี่หูหนึ่งอ่ะ พองมดแดงยองพี่น้อง มดแดงหลาย แมงกินูนครับ มาเด้อครับแฟนครับสมองสบอนครับมากวนแมงกินูนกวนกีโปมน้ำกันครับ มาหลอกจอกแกกมาเบิดแต่อยู่แนวอยู่แนวกินพี่น้องว่าแต่เฮาหา
หา
แม่น
ว่าที่ปมตัวนี้
มันเป็นจังได
เลิกนะ เอามากันอยู่เนี่ยนี่หั่นน่ะ
ผู้ใดเลี้ยวมาไกลๆเห็นแต่ต้นบักแตกโปคุ้ยนมน้ำนมน้ำนี่เนี่ยผู้ใดก็เลย
โอ้ขี้อ้นเลยปุ้ย
แม่นว่าคือต้นบักแตกโปแท้
โอ้ขี้อ้น
เอาเขาใกล้บ่ได้ครับดามเสียมยาว
ปุ้ยเอาคูมาให้แน่
ใส่อีก
กูน่ะ
เขาใกล้บ่ได้ครับถึกใส่พร้อม
ใช่ใช่ใช่ว่า ตัวหนึ่งละพ่อปุ้ย
อีหยังไม่กินนู่นติ
เห็นว่าตัวเดียวแล้วเนาะคือ
เด็กตัว
ตัวเดียว
เดี๋ยวครูไปแม่ก็สิงกันพี่น้องเอ้ย หนึ่งตัวครับพี่น้องมาแล้วมาอีกแล้วครับ จักตัว จุกเข้าไปให้ไม่ขี้เข็บ
สอง
นี่
ตัวกัน
ว้าตัวนี้ครับพี่น้อง
โอ้
มดแดง
ไม่ ฟื้นเป็น
โอ้ยมดแดงพี่น้องเลย กุ๊กกุ๊กกุ๊กกลัวอยู่แถวเงาบกพี่น้องเลย
เปลี่ยนกันใจปุ๋ยแล้วอยากก้นพะนะ ไอ้ปุ๋ยเห็นแต่หัวจีปม
เออวันนี้เราจิโปมเขา เอาหู้อยู่ใส่
โอ้ยเขาก็ก้น มันเป็นบางอยู่ โอ้ยก้นเอาแม่บ่ต้องขวาจังสั้น
เอาขวาหู้ก่อน
อันนั้นก็บ่ทันเห็นแม่นบ่
บ่
โอ้ยเขาก้นนั่นนี่นะก้นเลย
อ๋อมีหูสอดด้วย
สอดก็เป็นหยังมันสวลงไปซื่อ บ่ต้องขวาก้นมันก็สิล่มบัวไป ก้นอ้อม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 ยามนี้มันบ่ทันได้ เผยหู้ดอก มันต้องจังซี่ล่ะหา เป็นตะได้จักโตบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวพอแล้ว
สามขวยแล้วยังว่าท่านพ่อจักโตอยู่จักหูอยู่
พอแล้ว ได้แล้วพี่น้อง
อีปมคือหมู่หลันบ่
โอ้ยคือหมู
มีหนวดนั่นน่ะกินนู่น
เฮ้ย
ขวยหนึ่ง หูสวอย
บ่เคยกดนักเรียนเลย
กดลองเบิ่ง เป็นจั่งใด เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเกี่ยวกับไปกลทางนั้นแม่ปุ้ย <laughs> ลงไปพุ่น ทางนี้ก็แม่นติ
ก็แม่น
ได้จักอันแล้ว
น้องสอง <laughs> สามอีกต่างหาก
<laughs> มันเป็นบางอยู่ดอก ค่อยๆนั่นเอา ปุ้ยถึงไป จักโตแล้ว <laughs> ได้จักโต
ตัวเดียว
มีตัวเดียว แต่ตัวเดียวก็เอาตัวเดียวล่ะถมไว้น้ำเด้อทั้งคันแท้
มีปีกคือหมู่เว้ย
กินนู่นโอ้ย
แม่น มันเรียกไว้หนึ่ง
พี่น้อง ใส่ แม่นบ่
แม่น
มึงกันน่ะ
เบิ่งให้นะ
เบิ่งอยู่ไอ้ปุ้ย เอาข้าแต่เบิ่งอยู่นี่
เอา
ได้อยู่ติ
อยู่ไสล่ะ
บ่แม่นดอก
แม่น
บ่แม่นสามหากอันนั้นบ่
บ่นี่ดิ
อ๋อได้จักตัว
มันก็ได้ตัวหนึ่ง
ติ อยู่ทางพุ่นสามขวย
บ่
มาเถอะติ มาข่อยกลมา
เดี๋ยว แม่หยังคือ
กินนู่นบ่ปุ๋ย
นั่นว่าตัวโอ้
ตัวแดงๆนี่
พี่น้องเอ้ย
ตัวเดียว
หลายตัวเติบแล้ว มีอีกบ่
ตัวเดียวบ่ปุ๋ย
รอเบิ่งน้ำปลานี่แหละพี่น้องกล้วยกินนู่นครับตัวใหญ่ครับ กินนู่นแดงแน่เนาะนี่เนาะ
ใหญ่กินนู่นดิ
หาเราเบิ่ง
หักไว้
มันก็มีเห็ดเพาะเนาะ
เดี๋ยวนี้ ขอปีนั้นมันก็นี่ตัว
นั่นเดี๋ยวกล้วยกินนู่นเอาเนาะอยู่โอ้ยหมดเดียวพี่น้องเอ้ย
หมดแดงก็ต้องหมดแดง
เป็นในทางนี้คือบ่ อ๋อ
สับปลาปุ๋ย
อ๋อ
ตัวแดงดิ แดงดีดิ
กินนู่นตัวใหญ่ครับคุณอู้ได้หลายตัวเติบแล้วพี่น้องมัน
ตัวใหญ่ไหม
บางกีปูบางกินนู่นครับพี่น้องกินนู่นแดงกินนู่นแดงครับ
ตัวใหญ่เป็นตะมันอยู่พี่น้อง
โคโลเคเล
ตัวใหญ่
อุดมสมบูรณ์เนาะป่ามันเลยตัวใหญ่
อุดมสมบูรณ์ตัวใหญ่
ปล่อยไป
นี่พอแล้วพ่อปุ๋ย เห็นบ่ แดงเก็บไว้อยู่
เอาขึ้นมาเบิ่งกันนะ
พี่น้องสิแนมบ่เห็นนี่
ใจว่า นั่นเอา
ตัวงามคัก
ก็
ตัวเดียวบ่คือ
เอา ตัวใหญ่ปะนะพี่น้องเอ้ย ชมกันครับมีบ่มีสิหมานบ่หมานบ่ไว้นี่ เข้าใกล้บ่ได้ครับด้ามเสียมยาวครับ
เริ่มเตรียม มันหากใหม่หลาย
อันนี้ หากไม้ที่แดงๆนั่น พอโตไป
บัวดิ มันสวยขี้โปมมันสวยยังไง
จัก
สวยขี้โปม มันสวยขี้นู่นเหรอสวย
เอา
ขี้โปม ต้นไม้มันสั่น ขี้โปมปีก
โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวแม่พร้อมตัวเรียบปีกเรียบ
ได้บ่แม่ใหญ่ ว่าไม่ได้เฮ็ดปวกเต็มตาแหม ห่วย สร้างว่าแต่ มาบ่ได้ก็บ่ทันเพิ่นจักเที่ยบ่ยาย พี่น้องเสียงแม่มากินน้ำบุญครับ โอ้ใหญ่กว่าน้องชายครับอายุประมาณ60 70พุ่นล่ะพี่น้อง หาอยู่หากินเซ้ยเพิ่นน่ะ หาแมวมันกินทางใดบ่แมวไอ้มิสซีรีส์พี่น้องเอ้ย โอ้ยหอยพี่น้องเฮ็ดปวก นี่บ่ ตื่นแม่ใหญ่เลยทางพุ่น แม่ใหญ่ บ่แม่ใหญ่อั่นว่าสิว่าแม่นางล่ะคือ
ที่ว่าเสียบอันนั้น
ฮะ ได้บ่ เว้ย นี่ เห็นได้คือกะได้เมียไป
เอา กำลังมันบ่ปุ๋ย
ได้บ่เดี๋ยวนี้
เอาพี่ดิ <laughs> ไอ้เบิ่งอยู่ในกู
โอ
ห้มองนี้มันหมดแล้ว
ได้หลายตัวแล้วพี่น้อง
หมองนี้มันหมดแล้วก็ให้ไปเบิ่ง
เอา
เบิ่งอยู่ในกูรถพี่น้อง
กินนู่นน่ะคือตัวใหญ่กว่าเก่าแท้ หมู่แม่ใหญ่แล้วก็ แต่แม่กินนู่นคือกันล่ะว่าที่เบิ่งเลาโจมคูรอดอันน้ำเล็บแมวบัดป๊าผู้เฒ่ามาไวคัก ฮึ เอาได้อยู่เด้ล่ะว่าได้แมงกินูนอยู่อ้ายพะนะ หาได้เฮ็ดปวกว่าโอ้ยบ่พร้อมเขาจักเที่ยดอกพะนะ บ่ลาวว่าได้เฮ็ดถามเลาว่าได้เฮ็ดปวกบ่ซั่นเด้ เลาว่าบ่ทันหมู่จักเที่ยดอกแม่ใหญ่ช้าโพดบัดไปแล้วไวคัก หลังงอมๆเลาบ่ได้หมอบยากเดะเลาไปลิๆๆๆๆคราวเดียว
มันปล่อยให้ปวก
มิดซีรีซ้ำ น้ำหลายพี่น้องเอ้ย พู้นเสียงแม่ใหญ่สองแม่ใหญ่เด้
เด้
แม่น
เอิ้นกัน
พู้น พู้นสัญญาณพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่า เลาละหลังงอมว่าสิไปเบิ่งนำเลาบ่ทันเลา
เด้
เลาบ่ได้รอดยาก
เราไปลิดบัดเดียว
ไปลีๆจะโคแต่ว่าเจ้าของแต่ว่าก่อหน้าก่อตา มีจักโตคือ
ต้องหันตัวน้อย
โอ้นี่ตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวใหญ่ กินนุ่นแดง
จีนูนแดงได้เฮ็ดเผิงนำแกมกันไปนำพี่น้องมาโคกับพ่อไหนก็เอานั่นล่ะครับพ่อได้อยู่ได้กิน นี่เฮ็ดเผิงครับพี่น้องนี่แมงจีนูน โอ้ถือว่าได้หลายตัวเติบแล้วครับ แมงจีนูน แมงจีนูนแอนจี้โปมครับ เอาคือได้หลายตัวแต่ เอาพูดบ่เพราะ อุจจาระไหลว่าซั่นตัว
บวกอีกตัวหนึ่ง
แต่ว่าขี้แตกได้จังไหนแมงจีนูน พู้นอ๋อมันคืออยู่สลับกัน บ่แมงจีนูนแหม
สองสอง พุ่นไปหนึ่ง
ข้างใน อึบ ใส่ได้หยังคือ
จังกินนู่น
ปะโตคือได้หลายแท้
พี่น้อง
โอ
นี่
้
โอ้ย
ต้องหอบดินใส่น้ำแล้วว่ะมันหมุน
เอาต้องดินตัวเนาะ
เอาไปทางคุณพี่น้องเลย
ใจมันหมุน
โอ้หมด หมดโลเลหลาย
คนหนึ่ง
แมงจีนูน
นี่
พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้องก็เลาะขึ้นมาครับ อิหยังโอ้ยจีนูนใหญ่ตัวนั้น
พี่น้อง หอนเฮ็ดแต่ที่เตียน สิว่าสิได้กิน
ฮ้อนแล้วก็เหี้ยแตกนั่นล่ะ
หอนก็เฮ็ดแตกพี่น้อง
นี่หยังวะลุ้นกันพี่น้องปล่อยบักใหญ่เลย
เฮ็ดไงนี่บ่พี่น้อง เห็นเด้อเห็นเด้อ
พุ่นไปแล้วอุลูดอุลูดลงไปแล้ว
หลุดไปทางคุณบ่ครับ
พุ่ นบ้านลงไปแล้วพุ่น พอไป
พอแล้วพอแล้ว พี่น้อง
โอ
พอแล้ว
้
มีครูบ่
มีจักตัว
เดี๋ยวก็ ตัวเดียวเอา
ตัวเดียว
ตัวเดียว
โอ้ยซ้ำ
ตัวบักใหญ่เนาะ
เอา
ตัวบักใหญ่ตัวเดียว
แสดงว่ามันบ่ให้ผู้อื่นอยู่นำตัวใหญ่
ผมอยู่เด้อพี่น้อง
เอาก็บอก
นี่ว่าบ่ถมบ่
ปฐมเกิดชาติหน้าเพิ่นว่าสิตาโกน
มันไทย เนี่ยผมให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นว่าเพิ่นเลยบ่ถม
นี่หยังวะ
สอง
เสียงกูแหมออกแอกออกแอกออกแอกอยู่ ในป่าครับพี่น้อง ยุง เขาพองกันห้ามใส่ผ้าบางมาเด้อพี่น้อง
ล้างอยู่
แล้วยุงดาด
บ่ได้ มันยังหาอยู่กัน
จอยเห็ดเหรอนี่นะ ปักบ้า ไวเหมือนโกหก แม่นบ่
ตายตัวนี้
เอา
ตัวใหญ่อยู่ไส มน
ปัก
มันตัวใหญ่เลย
โอ้ยมันสินเตะ เอ้ย
เตะเห็ดเตะ
นี่เด้เตะเห็ด
หมุนก่อนเตะเห็ดเพิ่นว่า
ก็ค่อยๆโจมมันมานะ
มันค่อยบ่ได้มันลาก
โอ้ยเอา
เอาที่นู่นจอ
จอยเห็ด อ่ะมาเบิ่งผลงานครับแต่ละคู่แต่ละคนเด้อพี่น้องเอ้ย
ได้ตำได้ป่นอยู่ดอก
เน้นๆครับพี่น้อง โนนแดงโอ้โหอสมหมานครับพี่น้องมานี่มาเด้อแม่น้องไปครับ
ทั้งจีโปมทั้งจีโปม
นี่ของอสมครับตั้งนี่ของแม่วันศิลป์ครับพี่น้องมานี่บื้อขี้นุ่นแดงไงครับพี่น้องมานี่
ทั้งจีนู่น เอาไปตำตำ
เอาแล้ว
แม่บ้าปุ๋ย
แต่สิเฮ็ดแล้วบัดนี้
ตำแซ่บ
ไม่เอามาเอาซื้อ
เอามาหยัง
ไปหยังดอก
พี่ ว่าสิมาขอไข่เห็ดพอ
นี่ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าทุกการติดตามขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจ ให้อิสานบ้านดงน้อย กินนี่มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
เอา
จ้า
สวัสดีครับบอกคอยแต่อ้อมๆ
ลาพี่น้อง